Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีด้วยผมดีๆต้อนรับมาสู่รายการ GuyTube Chanel 2อีกแล้วนะผม วันนี้ผมก็จะพามา เพาะปลากัดนะผม ซึ่งบ่อนี้ผมจะเป็นบ่อตัวเมียนะผม ถ้าใครดูจากคลิปที่แล้วนะผม
Okay.
นี่ครับบ่อนี้จะเป็นตัวเมียนะผม ตัวเมียก็ตัวผู้อยู่ประมาณ1ตัวนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวผู้ตัวเล็กนะผมเป็นปลากัดป่านะผมอยู่ในนี้ เดี๋ยวผมจะมา จับนะผมปลากัดตัวเมียนะผมเพื่อเอาไปเพาะนะผมอันนู้นเห็นไหมเมื่อกี้ เป็น น่าจะเป็นปลาโค้ยนะผม นี่คือตัวเมียที่ผมเพาะเองนะผมเนี่ยตัวสีแดงนี่ เดี๋ยวก็จะเอาปลากัดป่านะผม เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันเลยนะผม เราจะคู่นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่จะตักนะผมก็คือที่ตักปลาเองนะผมนี่ครับ
Okay.
อันนี้ผมเอาไฟฉายมาด้วยผมเพื่อส่องดูว่าปลาอยู่ตรงไหนนะผม นี่ครับเราได้ครับผม ไม่รู้ตัวเล็กว่าตัวใหญ่นะผมนี่ครับ นี่ เป็นปลากัดป่านะผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวดูนะตัวผู้ว่าตัวเมียนะผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะผมนี่ครับ เห็นไหมครับผม ตัวเมียผมเราก็ มันตัวเล็กกว่าเลยนะผมเราก็ปล่อยมันไปก่อนนะผม เราจะเอาตัวเมียตัวใหญ่นะผม
Okay.
เรามาตักเลยนะผม นี่ครับทุกคนเราก็ตักได้แล้วผมจากในบ่อนี้ครับผม นี่ครับเราก็ตักขึ้นมาได้แล้วนะครับผมเป็นปลากัดป่าตัวเมียนะผมนี่ครับ ไข่ก็เต็มท้องนะผมนี่ครับ เป็นป่าใต้นะผมนี่ครับ
Okay.
ป่าใต้จังหวัดภูเก็ตนะผมนี่ครับที่ผมไปจับมานะผมนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ในกระป๋องนี้เลยครับผม
Okay.
แล้วก็ เราใส่น้ำก่อนนะครับผม โอเคครับใส่น้ำประมาณนี้ก็พอครับผม นี่ครับเราก็เอาใส่เลยนะผมนี่ ได้ไหมครับผม ใส่ไปเลยเนี่ยครับ ปลามันก็อยู่ในนี้แล้วผมนี่ครับ ปลาใต้ตัวเมียนะผมนี่ครับ เดี๋ยวก็จะไปดูตัวผู้กันเลยครับผมว่าผมจะใช้ตัวผู้เป็นปลาอะไรนะผมเราไปดูกันเลยครับผม นี่ครับคือตัวผู้ที่ผมจะเอาไปเพาะนะผมเนี่ย เป็นป่าใต้สีน้ำเงินนะครับผม ที่ถูกพัฒนามาแล้วนะผม หางแดงนะผมนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังคึกอยู่นะผมนี่ มันก็เริ่มก่อวอร์ดแล้วผมเห็นไหมครับตรงนู้น มันเริ่มก่อวอร์ดนะผม ถ้าปลากัดก่อวอร์ดนะผมคือปลากัดมันพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะผมนะครับเห็นไหมครับ
Okay.
ตรงใต้ใบจอกนะผมเห็นไหมครับ คือก่อวอร์ดแล้วนะผม นะครับเต็มหมดเลยครับ คือมันพร้อมแล้วนะผม แล้วก็เราก็จะมาให้ดู พวกปลาที่ผม ปลากัดที่ผมแกะกล่องมาผม ตัวนี้มันก็พร้อมแล้วนะผมนะครับก่อวอร์ดดูครับ นี่ครับก่อวอร์ด เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นแฟนซีนะผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะผม นี่ครับ เริ่มก่อวอร์ดนะผมพวกนี้ ตัวนี้ก็ ยังนะผมยังไม่เห็นวอร์ดนะผมตัวนี้ยังไม่พร้อมนะผม แล้วก็ผมก็จะเอาอันนี้ครับผมจะเป็นปากกานะผม
Okay.
แล้วก็มาล่อปลาแบบนี้ครับผม นี่ครับ ซึ่งปลามันอะพองใส่นะผมเห็นไหมครับ อะไรก็ได้ผมที่เป็นสีดำนะครับผมเอามาลองอันนี้ปลาดูครับผมปลามันอะ พองแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับ เรามาดูตัวนี้ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมมันเริ่มพองสู้นะผมเห็นไหมครับ ถ้าเห็นอะไรดำสีดำแบบนี้ผมมันจะพองนะผมนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์แฟนซีว่าคุยแล้วก็ไม่รู้นะผมนี่ครับ นี่ มาดูตัวนี้ครับผม ตอนนี้มันก็คึกกันอยู่ครับผมตัวนี้ แต่ผมจะเอาตัวนี้ครับผมเอาไปเพาะนะผม
Okay.
ซึ่งสถานที่เพาะนั่นคือ บ่อหลังบ้านนะผมที่ผมถ่ายไปให้ดูนะผม เดี๋ยวผมก็จะเอา เดี๋ยวผมก็จะจับนะผมแล้วก็ไปใส่กันเลยนะผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นแฟนซีเหมือนกันนะผม
Okay.
นี่ครับ ผมสู้เหมือนกันนะผมนี่ครับ ตัวนี้ในนี้ก็มหาชัยนะผมนี่ครับ นอนอยู่ตรงนี้นะผม มหาชัยนะผมนี่ ว่ายไปแล้วผม นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะจับตัวนี้ครับผมไปเพาะตัวนี้ครับผมนี่ที่ผมจับมาใส่ในนี้ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะจับลงที่เพาะเลยครับผมไปดูกันเลยครับผม ตรงนี้ก็ไก่ก็เริ่มนอนแล้วผม ค่ำแล้วครับผมตอนนี้ นี่ครับ แล้วก็เอาปลากัดนะผม แนะนำว่าผมเวลาเพาะปลากัดนะผมต้องลงตอนค่ำผมเพราะว่าปลาจะตัวเมียจะได้ไม่ถูกกัดนะผม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในอ่างนู้นกันนะผมนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะผม เราไปเลยครับผม ตอนนี้ไก่ผมก็นอนนะผมเนี่ยครับเชียร์นะผม แล้วก็ลูกๆมันนอนในตะกร้าผมกับแม่มันนะผมนี่ครับ3ตัว นี่ครับ อันนี้หญ้าที่ผมเพิ่งอัดคลิปเมื่อวานก็เริ่มหมดแล้วนะผม เดี๋ยวถ้ามันหมดนะผมเดี๋ยวผมค่อยตัดมาใหม่นะผมแล้วก็ให้มันอีกรอบหนึ่งครับผมเนี่ยเริ่มนอนนะผม
Okay.
จะมีลูกน้ำนะผม ซึ่งลูกน้ำนี่จะเป็นตัวยุงได้ไหมผม
Okay.
พอมาเป็นยุงปุ๊บแล้วก็มันจะมากัด ที่งอนไก่นะผม นะครับเห็นไหมครับ ที่งอนไก่ จนเป็นแผลนะผม อาจจะทำให้ไก่ ไม่สบายได้นะผมถ้ายุงกัดไก่นะผมผมเพิ่งไปอ่านมานะผม ผมเพิ่งรู้นะผมว่าถ้า ถูกยุงกัดที่งอนนะผมมันจะเป็นไข้ได้นะผม ผมก็เลยเอาปลามาเพาะอันนี้ดีกว่านะผม เป็นการที่ดีกว่าให้ยุงนะผมเนี่ยเห็นไหมครับยุง มันมาวางไข่ครับผมเห็นไหม นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับ มันจะมาวางไข่นะผมไปชิวชิวชิวเงียบ ไปแล้วนะผม แล้วก็เอาปลากัดใส่ไปเลยดีกว่านะผม เพื่อเป็นการไม่ให้ยุงเข้ามาไข่ในนี้ครับผม เนี่ยปลากัดก็อยู่ในนี้ครับผมนี่ อันนี้ผมเอาจอกด้วยผมเอามาใส่เพื่อให้ปลากัดมันมีที่หลบภัยนะผม เดี๋ยวเราก็ มาใส่กันเลยนะผมเนี่ยผมตั้งไฟฉายตรงนี้ก่อนนะผมแล้วนะผมแล้วก็เทไปเลยนะผม
Okay.
เนี่ยเทไปเลย นี่ครับทุกคนเราก็ปล่อยไปแล้วนะผมนี่
Okay.
เป็นปลากัดป่า นะครับ ปลากัดป่าสายพัฒนาผมแล้วก็ปลากัดใต้ดั้งเดิมครับผม เนี่ยอยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ตัวผู้นะผมก็จะไปสร้างโหวตนะผม เพื่อ ให้ตัวเมียมาไข่นะผมเนี่ย แล้วก็ปล่อยผม เจาะไหนครับผมนู่นครับ นู่นครับตัวผู้ นี่ว่าอยู่ครับ เดี๋ยวพอมันออกไข่นะผมเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตอีกทีนึงนะผมสำหรับปลากัดป่าสายพัฒนานะผม
Okay.
แล้วก็มาผสมปลากัดป่าใต้นะผมเนี่ยครับ ตัวเมียไม่รู้หายไปไหนนะผมปล่อยไปแล้วผมในนี้ เดี๋ยวดูว่ามันจะอยู่ในนี้เดี๋ยวดูนะผม ไม่มีแล้วนะผมในนี้ ไม่มีแล้ว น่าจะลงไปหมดแล้วนะผมนี่ครับ ไปอยู่ที่ จอกแหนนะผม แล้วก็สาหร่ายนะผมนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาฟิวเจอร์บอร์ดนะผมมาปิดด้วยนะผมกันฝนตกมานะผมถ้าฝนตกมาผมน้ำมันจะ ท่วมนะผมพอท่วมตรงนี้ปุ๊บ ปลามันก็โดดออกมาได้นะผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเอาฟิวเจอร์บอร์ดก่อนนะผมแล้วก็มาปิดไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะหาก้อนหินนะผมมาทับไว้นะผม
Okay.
ก้อนหินนะผมเดี๋ยวก็จะเอามาทับไว้นะผม แล้วก็จะเลือกอันหนาๆนะครับผม เนี่ยจะเป็นอันนี้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ไปเลยครับผม นี่ครับเราก็มาตั้งไว้ตรงนี้ครับผมทับเอาไว้นะผม ตอนที่เพาะปลากัดนะผมอย่าเพิ่งไปให้อาหารมันก่อนนะผมเราต้อง รอให้ ได้ไข่มาก่อนครับผมพอได้ไข่มาปุ๊บผมก็ตักตัวเมียออกนะผม พอตักตัวเมียออกปุ๊บแล้วก็รออีก3 วันนะผมแล้วก็พอลูกปลาออกมานะผม ประมาณ 3 วันนะผมแล้วก็เราให้นะผมให้อาหารนะครับผม จะเป็นไรแดงได้ก็ได้นะผมหรือว่าอาร์เทเมียหรือว่าเต้าหู้ไข่ได้นะผมหรือว่าอาหารปลาดุกแบบ อะไรเขาเรียกว่า เป็นเม็ดนะผมแล้วก็ผสมกับน้ำผมแล้วก็ขยี้ขยี้ให้ลูกปลากินนะผมมันก็กินนะผม นี่ครับเราก็ทำเสร็จแล้วนะผม เราก็จะเก็บไม่ได้ ไปนะครับเราก็เก็บแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมา รอดูนะผมว่ามาดักไข่ไหมครับผม นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารไก่นะผม เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปด้วยนะผมเพื่อมาให้หนูนะผม
Okay.
มันมากินเศษอาหารไก่นะผมเดี๋ยวก็จะเก็บไปนะผม นี่ครับ เราจะเก็บ ไปด้วยนะผม อันนี้เราก็จะเก็บไปด้วยนะผมเก็บไปให้หมดนะครับ
Okay.
นี่ครับ เก็บมาตั้งนี้นะผม นี่ครับ แล้วก็สำหรับที่ดักหนูนะผมผมก็ดักไว้แล้วนะผมนี่ครับ แต่เป็นข้าวสวยปั้นไว้นะผม ปั้นไว้ก็ ติดตรงนี้นะผมแต่ผมก็จะปิดประตูนะผมแล้วก็ เอาที่ดักหนูผมมาวางไว้ตรงนี้นะผม
Okay.
แต่เราจะดักเจ้าหนูดูนะผมว่า ยังมีหนูหลงเหลืออยู่ไหมนะผม หลังจากที่ผมจับออกไปแล้วหลายตัวมากเลยนะผม เดี๋ยวเรามาปิดประตูนี้ก่อนนะผมปิดแล้วนะผม นี่ครับ เราก็ตั้งไว้ตรงนี้ครับผมไว้ริมประตูนะผมเพราะว่า ผมไปอ่านมาผมว่าหนูครับผมมันชอบวิ่งตามมุมนะผม อันนี้เราก็ติดตั้งมาแล้วนะผมนี่ครับ เราจะมารอชมกันดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะได้หนูไหมครับผม แล้วก็เรามันอัปเดตปลากัดตรงนี้ด้วยครับผม นี่ครับอัปเดตลูกปลากัดนะผม
Okay.
นี่ครับ นั่นนะเป็นไหมครับลูกปลากัด นี่ เป็นลูกปลากัดหม้อครับผม ปลากัดหม้อผสมกับปลากัดป่าผมเนี่ยหนึ่งตัว อยู่ในนี้ครับหลายตัวนะผมอันนี้ก็จะมีลูกน้ำด้วยนะผม เดี๋ยวผมค่อยหาอะไรมาปิดไว้นะผม แม้นลูกน้ำจะมากินลูกปลากัดได้นะผม ผมไปเห็นในคลิปหนึ่งมานะผมใน YouTube ว่าลูกน้ำผมมันจะกัดกินลูกปลากัดนะผม ก็อันนี้นะผมจะเป็นตู้ไข่ครับผม ผมก็เอามาให้ปลากัดนะครับผม นี่ครับ เราก็ใส่ไปเลยนะผม
Okay.
บีบนิดเดียวก็พอครับผม เดี๋ยวปลากัดมันกินไม่หมดนะผมนี่ครับเทไปเทไป นี่ครับเราให้ประมาณนี้ก็พอนะผม แล้วก็เดี๋ยวลูกปลากัดก็จะไปกินกันเองนะผมนี่ครับ เราให้พอแล้วนะผม เดี๋ยวเราก็จะไปดู ฟิวเจอร์บอร์ดนะผมนี่ครับตรงนี้ ผมเตรียมมานะผมเราก็จะเอามาปิดกันนะผมไม่รู้ว่า
Okay.
พอจะพอไหมนะผม เงียบเดี๋ยวประมาณนี้ครับผม ก็ปิดได้เท่านี้นะผม
Okay.
นี่ก็จะเป็นลูกปลากัดนะผม ประมาณ10ตัวได้ผมประมาณนี้5 ถึง 10ตัวนะผมเท่าที่ผมนับมานะผมตอนนี้มันก็ว่ายอยู่ข้างใต้นะผม นี่ครับ ว่ายอยู่ข้างใต้นะผม อันนี้เราก็ปิดไว้นะผมแล้วก็เอา อันนี้มาปิดอีกทีนึงนะผม นี่ครับปิดอีกทีนึงนะผม แต่ผมค่อยไปหาฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้ผมมาปิดเพิ่มนะผมสำหรับรูที่เหลือนะผม
Okay.
นี่ครับ อันที่ผมให้อนุบาลลูกปลากัดนั่นคือตู้ไข่ครับผมนี่ครับ ถ้าใคร ยัง หาอนุบาล อาหารลูกปลากัดไม่ได้เนี่ยตู้ไข่ครับผม มีขายที่เซเว่นนะผม
Okay.
นี่ครับ หรือว่าตามตลาดทั่วไปนะผมแค่บอกเขาว่า ตู้ไข่นะผมแล้วก็เขาก็จะ ไปเอามาให้นะผมนี่ครับตู้ไข่ แล้วก็เอามาให้ปลากินนะผมลูกปลามันจะกินดีนะผม นี่ครับ แล้วไก่ก็เริ่มนอนนะผมนี่ครับ ตอนนี้ผมก็เปิดไฟนะผม อัดคลิปนะผมเลยเปิดไฟนะผม ไก่ก็เริ่มนอนนะผม นี่ครับ นี่ครับ มืด คราวนี้เราก็มาชมฟาร์มยามค่ำคืนนะผม มืดจริงๆนะผมนี่ครับ โอเคครับงั้นก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับผมด้วยผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมจะได้ไม่พลาด ติดตามคลิปใหม่ๆทุกๆวันนะผมครับ